โรงเรียนปิยชาติพัฒนา โครงงานเรื่องการศึกษาประสิทธิภาพของน้ำผักผลไม้ต่อการเจริญเติบโตของถั่วเขียว ที่มาและความสำคัญ ถั่วเขียวเพาะปลูกง่าย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้นเจริญเติบโตคือความชื้น โครงงานนี้มีการจัดรูปแบบให้เข้ากับสถานที่ และเลือกผักผลไม้ที่มีธาตุไนโตรเจน โพแทสเซียม และฟอสฟอรัส ที่มีส่วนช่วยให้ต้นมีการเจริญเติบโต จุดประสงค์ของการทำโครงงาน เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของน้ำผักผลไม้ต่อการเจริญเติบโตของถั่วเขียว วัสดุอุปกรณ์ ตะแกรงมุ้งลวด กระสอบป่าน กรวย ที่กรอง ขวดพลาสติกขุ่น ขวดพลาสติกใส ภาชนะใส่น้ำ เมล็ดถั่วเขียว ตาชั่ง เครื่องปั่นน้ำผลไม้ เข็มหมุด ถุงดำ ไม้บรรทัด กรรไกร การเตรียมสาร หั่นผักผลไม้ให้เป็นชิ้นเล็กๆ ชั่งปริมาณ ห้าสิบ กรัม ปั่นรวมกับน้ำสะอาด จากนั้นกรองและกรอกลงขวดพลาสติกขุ่น ก็จะได้น้ำข้าวโพด น้ำสับปะรด น้ำแตงโม น้ำแครอท วิธีการทดลอง ตัดกระสอบป่าน ตะแกรงมุ้งลวด ให้เล็กกว่าขวดพลาสติกใส แช่เมล็ดถั่วเขียว แช่กระสอบป่าน ตัดขวดพลาสติกใสและเจาะรูบริเวณก้นขวด นำกระสอบป่าน ตะแกรงมุ้งลวด ใส่ลงในขวดพลาสติกใสที่ตัดไว้ นำเมล็ดถั่วเขียวโรยลงไป ผลการวิเคราะห์ข้อมูล น้ำแครอทสามารถทำให้เมล็ดถั่วเขียวเจริญเติบโตได้ดีที่สุด โดยวัดจากความสูง รองลงมาคือน้ำสับปะรด น้ำสะอาด น้ำแตงโม และน้ำข้าวโพดตามลำดับ สรุปผลการทดลอง น้ำแครอทสามารถทำให้เมล็ดถั่วเขียวเจริญเติบโตได้ดีที่สุด เพราะมีธาตุไนโตรเจน โพแทสเซียม และฟอสฟอรัสมากที่สุด อภิปรายผล ช่วงแรกพบปัญหาในการระบายน้ำ จึงได้มีการเจาะรูบริเวณก้นขวด